สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย Channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าของเมื่อวันที่ 1 เดือนมิถุนายนค่ะ ปีพุทธศักราช 2568 นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากสาวแม่ลูกอ่อนค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้เน้นย้ำโค้งสุดท้ายค่ะ FC โทรมาหลายหลายพี่น้องโทรมาถามแนวทางของสาวแม่ลูกอ่อนนะคะรู้สึกว่าคนที่ติดตาม สนใจแนวทางของสาวแม่ลูกอ่อนหลายมากๆนะคะ พี่น้องคะมื้อนี้ได้มาแล้วค่ะสำหรับแนวทางเสาร์วันที่ 1 มิถุนายนค่ะ แนวทางของสาวแม่ลูกอ่อนในคลิปนี้ค่ะสิได้มาเป็นตัวใดพาพี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อม ๆ กันค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
เอาแล้วได้นี่ค่ะเนี่ย
ค่ะ
FC โทรมานำหลายคนตั้งแต่เช้ามานี่เพิ่นว่าติดตามให้ในเด้อว่าซั่นว่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ มีอันใดเปลี่ยนแปลงบ่เนาะค่ะ
อันความฝันมื้อเช้านี่ค่ะ
ค่ะ
เราความฝันฟังกันเนาะค่ะ
ได้ค่ะ
เราความฝันว่าเขาสิมาเอารถบัดนี้มีผู้ชายสองคนสิมาเอาแต่ว่าคล้ายๆคือว่าดาวนี่ไหมค่ะดาวแล้วเขาสิมาเอาสินะ
ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ก็เลยบ่ให้เขา ก็เลยว่าข่อยบ่ให้หมู่เจ้าดอกก็เลยว่า บัดที่นี่ก็เลยว่า อันหมู่เจ้าสิเมียหมู่เจ้ากับเมียเลยหมู่เจ้าข่อยบ่ให้หมู่เจ้าดอกก็เลยว่าจังซี้
ค่ะ
แต่ว่าไอ้ บ่เพิ่นกัน เลขสามโตนี่ จับซีใส่ค่ะ
เอาซี่ใส่หวัดดีคะ
แม่นค่ะเอาซีใส่ เพราะว่าเป็นผู้หญิงมาบอกค่ะก็เลยเอาซีใส่
ค่ะ
เป็น471ค่ะ สามตัว
471
แม่นค่ะสามตัว471
ค่ะ
บัดนี้ บัดที่นี้ก็เลยว่า ไอ้ ก็ความฝันก็เลยว่า มันแม่นอยู่บ่หมู่เจ้าสิมาเอาก็เลยว่าจังซี่ บัดนี้เพิ่นเลยว่ามาเอาแล้วหมู่เจ้าอัน เอารถมาแล้วหมู่เจ้าบ่ส่งข่อยก็มาเอาตัวเพิ่นก็เลยว่าจังซี่ในความฝันแม่จ้ะ
ค่ะ
มาที่นี้ก็เลยว่าเลยคุยกันกับแฟน แล้วเอาความฝันมาใส่ เลยเป็น471ค่ะ
โอ้471แล้วทะเบียนรถที่เขาเจ้าสิมายึดนี่ทะเบียนหยังคะ
61ค่ะ
โอ้ทะเบียน61ว่าติค่ะ
แม่นค่ะที่บอกว่าให้กัน 61 16 ไหมค่ะ
โอ้ โอ้มันคือมาตรงกันแท้
แม่นค่ะ ก็ มันจังซี่ไหมคะมันขี่รถไปตลาดมาที่นี่ ก็เลยรถก็เลยตำหมาค่ะ
อ๋อค่ะ
มาที่นี่ก็สิให้กันไว้นี่ก็คือว่าถ้าเทียมันออกมา6116ค่ะก็เลยกันให้กันไว้
อืมค่ะ
แต่ว่าเว้าเพิ่นมักนะมัก71ค่ะ
ค่ะ
มัก71เพราะว่า มีแม่ย่ามาออกบอกแม่ย่ามาบอกความฝันน่ะที่ว่าสอนให้ฟังน่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นย่าค่ะ
โอ้เป็นยาบ่
แม่นค่ะเป็นผู้หญิง
อืม
ผู้ใหญ่ผู้ดำๆค่ะ
ค่ะ
มานั่งบอกว่าไอ้มันออกปีละเที่ย งวดนี้นะมันออกปีละเที่ยเพิ่นว่าจังซี่
ค่ะ
แล้วทีนี้เพิ่นก็เลยบอกว่าไปซื้อเอาเด้อ71เพิ่นเลยว่าจังซี่
เออเว้าตัวเดียวเลยเนาะ
แม่นค่ะบ่มีหลายตัวค่ะเพิ่นบอกว่าไปซื้อเอาเด้อ71เพิ่นเลยว่าจังซี่
อืมค่ะ
บัดนี้มื้อเลขในความฝันเนาะจ้ะมื้อเลขสิออกก็เลยไปซื้อ
ค่ะ
71บัดที่นี่ไปซื้อ71กันบ่บัดที่นี่ก็เลยซื้อเลขบ่กลับบัดนี้
อืม
มันเลยออกล่าง17
ค่ะ
บนออก71
โอ้
จ้ะก็สิมั่นใจไหมจ้ะมั่นใจ71อ่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลยจับ4มาใส่เลยเป็น471ค่ะเลข3ตัว
โอ้ค่ะค่ะ
แต่ว่าไอ้เพิ่นก็เลยว่าไปซื้อเอาเด้อเพิ่นก็เลยว่าจังซี่งวดว่าหันเพิ่นก็บอกไปซื้อแต่งวดวันที่16พฤษภาคมเพิ่นก็บอกไปซื้อแต่ว่าบ่ได้ซื้อจ้ะ งวดวันที่1มิถุนายนนี่เพิ่นก็เลยบอกอีก
อืม ค่ะ
ก็เลยบอกให้ไปซื้อ71
ค่ะ
เพิ่นบ่ได้ให้กลับดอกแต่ว่าหังบอกให้ FC กลับซื่อๆเพิ่นบอกว่า71เพิ่นบอกว่าจังซี่ไปซื้อเอาเลยเพิ่นเลยว่าจังซี่
ค่ะ อืม ค่ะ
อันที่นี่แม่ก็เลยบอกให้กัน61ไว้นำแน่หาเทียมันหรือว่ามันสิออกล่าง61หรือบน71จังซี่แม่จ้ะก็เลยอยากให้กันไว้นำ
โอ้ค่ะค่ะ
บ่เพิ่นฝันก็บ่มีฝันเพิ่มเติมหรอกค่ะฝันแค่นั้นล่ะแค่เว้าสู่ฟังล่ะ
อืมค่ะ
บ่ได้ฝันหยังอีกฝันมีแต่ว่าเขาสิมาเอารถเท่านั้น
ค่ะ อะในความฝันนี่ให้เขาไปบ่เกาะหือ
บ่ค่ะบ่ให้
บ่ให้ติ
แม่นแต่บ่ให้ในความฝัน
เออ ค่ะ
บ่ให้เขาก็เลยกลับไปซื่อๆผู้ชายสองคน
อืมค่ะค่ะ
ก็ เลยจักสิตีจังไดกับแฟนแท้เด้
ค่ะ
ก็เลยว่า บ่ให้เขาก็แสดงว่าตัวเก่า
โอ้
71นั่นล่ะ
จ้ะ
ก็เลยลองลงมาก็เลยเป็น61ค่ะกัน 61
อืม กัน61ไว้เนาะค่ะเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
แต่ว่าตัวมักอีหลีนั่น71ตัวย่ามาบอกนั่น71
ค่ะ ค่ะ
มั่นใจค่ะ
โอ้ ปีละเที่ยว่าติเลาว่า
แม่นค่ะปีละเที่ย
อืมๆๆค่ะๆได้
มั่นใจค่ะ มั่นใจ71ค่ะ
ค่ะมั่นใจ71นะคะ
แม่นค่ะมั่นใจ71
เออได้ได้ค่ะได้ค่ะ
บ่เปลี่ยนค่ะบ่เปลี่ยนกับ61เท่านั้นค่ะ
ค่ะ เออได้ๆค่ะ FC โทรมาแต่ดึกๆพุ่นดิ
ค่ะ
ค่ะ <laughs> ตามเลาให้แหน่โอ๊ยรู้สึกสิมั่นใจเลากว่าหมู่ว่าซั้นเลาว่า FC เบิ่งหนึ่งวางสายกันเราก็เลยว่าก็เลยบอกเพิ่นว่าเดี๋ยวสิตามให้ดอกเลานัด9โมงเพราะว่าเลามีแม่เลามีลูกอ่อนเลาสิยากอะนะค่ะ
จ้ะ จ้ะ ค่ะอยากกินเพิ่นหน่อยเนี่ยก็เลยป้อนข้าวป้อนน้ำแล้วก็เลยพอเพิ่นเลยพาไปเรียนค่ะพอดีพาเมื่อกี้นี่
เออ ได้ๆค่ะโอ๊ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ให้ FC โศกๆมันๆนะคะ
จ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ
อะ ค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะ พี่น้องคะ แนวทางจากสาวแม่ลูกอ่อนนะคะ พี่น้องคะ แนวทางโค้งสุดท้ายมื้อนี้นะคะ บ่เปลี่ยนแปลงนะคะ แต่ว่าเรามาเพิ่มหลักร้อยเนาะ เพราะว่ามี FC เพิ่นถามว่าหลักร้อยเนี่ย ถ้า 3 ตัวนี้สิเอาตัวใดใส่ เราก็เลยเอา 4 มาใส่นะคะ เพราะว่าย่าเรามาบอก ย่าเราเป็นผู้หญิงเนาะ ก็เลยเอา 4 มาใส่เป็น 471 นะคะ พี่น้องคะ 471 นะคะ 471 แล้วก็ตัวรองเนี่ยก็คือ 61 ตัวกันคือ 61 นะคะ พี่น้องคะ 471 61 71 17 นะคะ พี่น้องคะ ย่าเรามาบอก 71 บ่ต้องกลับ ว่าซั่น พ่อแม่พี่น้อง เอา จังใดก็อย่าลืมนะคะ แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ แคปหน้าจอนะคะ พี่น้องคะ ก็มีประมาณนี้นะคะ สำหรับแนวทางเช้านี้นะคะ แนวทางจากสาวแม่ลูกอ่อนค่ะ พี่น้องคะ อย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะ ทางช่องนำเสนอเพื่อเป็นแนวทางคือเก่าค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ขอขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุคนนะคะ สำหรับการรับชมรับฟังค่ะ แล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะ ขอบบุญขอบคุณแนวทางจากสาวแม่ลูกอ่อนค่ะ สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เข้ามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะ พี่น้องคะ ถ้าบ่อยากสิพลาดกับแนวทางเด็ดๆ แบบนี้นะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดติดตามค่ะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะ เพื่อที่สิได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ นำไปพิจารณาเบิ่งค่ะ พี่น้อง ถ้าพ่อแม่พี่น้องมักชอบแนวทางของสาวแม่ลูกอ่อนค่ะ หยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมนะคะ เพิ่นบอกว่าย่าลาวมาบอกปีละเทื่อเท่านั้นนะคะ พ่อแม่พี่น้องคะ ปีละเทื่อเท่านั้นนะคะ พี่น้องคะ เอา เช้านี้นะคะ ก็มีเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ พ่อแม่พี่น้องอยากให้เบิ่งแล้วรวยติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใด ของเซียนท่านใด พ่อแม่พี่น้องอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะคะ พี่น้องคะ จังใดกะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่ผ่านเข้ามาเห็นคลิปนี้มื้อนี้นะคะ ขอให้มีโชคมีลาภ มีโชคมีหมานไปนำกันสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้นะคะ เช้านี้ของสาวแม่ลูกอ่อนโค้งสุดท้าย มีเพียงส่ำนี้นะคะ พี่น้องคะ แอดก็สิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสู่คู่สู่คนไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าค่ะ พี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ